กดไลค์กดแชร์ดอน
กด
แฟมิลี่ค่ะ
กดติดตามด้วยนะครับ
กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ดอน แฟมิลี่ค่ะ กดกระดิ่งนำเด้อค่ะเด้อ
กดติดตามด้วยนะคะ
อ่า สิเลี้ยวเข้าหมู่บ้าน
จะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านครับ
พูนผลสังคำจ้า
เอาพ่อเป็นแปลให้เนาะ อ่ะมัน เอฟซี ผู้เพิ่นคนภาคกลางเพิ่นก็ฟังบ่รู้เรื่องเนาะ
เออ
อะไรว่าเลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้า
เอาก็ฟังก็ฟังก็ฟังก็แปลติ
อ๋อ
พ่อก็แปลล่ะ
ว่าแล้วพ่อเลยแปลให้พ่อยัง
เออแม่ก็บ่ได้ว่าเดะล่ะ
ค่ะ
คำมันน่ะ แปลไปโลด
จะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านพูนผลนะครับ นะคะ
อันนี้คือถนนเส้นหมู่บ้านพูนผลสร้างคำจ้า
อันนี้คือถนนเส้นหมู่บ้านพูนผลสร้างคำค่ะ
เข้า อืม เข้าไปฮอดหมู่บ้านแรกก็คือเป็นหมู่บ้านพูนผล
เข้าไปถึงหมู่บ้านแรกนะครับก็พูนผล
ไปฮอดหน้าโรงเรียนก็คือเป็นหมู่บ้านสร้างคำ
ถ้าเลยไปถึงหมู่หน้าโรงเรียนก็เป็นหมู่บ้านสร้างคำนะคะ
อัน อันสิมีเสียงแทรกซ้อน อันเป็นดัดจริตแหน่เด้อจ้าเด้อ
อ๋อ จะมีเสียงแค่ซ้อนเป็นดัดจริตหน่อยนะคะ
เลากวนดีดีตั่ว
อ๋อ เราเราไม่ควรเท่าไหร่ค่ะ นี่บ้านฝรั่ง พ่อรู้ เพราะว่าบ้านหลังนี้บ้านฝรั่งแน่นอนเลยพ่อเห็นหัวแดงๆผู้ใดอ่ะขี่รถเส้นนั้นนะ
ได้น้ำแปดแพ็กบ่พ่อ
นี่ไปเอานี่นี่เพิ่นอาจารย์คำ
อืม ได้น้ำแปดแพ็กบ่
แปดแปดแพ็คสองร้อยพ่อนับตลอดเอ้ยมาโกงได้คันเขาบอกโกงพ่อนะ <laughs> เออมาโกงได้รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์คันเขาบอกโกงพ่ออันนี้หน้าวัดนะครับหน้าวัดอีกพรุ่งนี้มือนี้ก็มีบุญนะครับบุญ
อันนี้คือหน้าวัดบ้านพูนผลจ้า
สิบเก้านะครับสิบเก้า สิบเก้าสิบเก้าตุลาเนี่ยเดือนเดือนสิบเนาะมันว่า
หือ
ตุลาเดือนสิบเนาะ
อืม ตุลาเดือนสิบ
สิบพฤศจิกาเดือนสิบเอ็ดเนาะ
อืม
พฤศจิกาธันวาเออแม่นสิบเอ็ดสิบสองใกล้เข้ามาแล้วเว้ยปีใหม่เนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เริ่มหนาว เริ่มหนาว
ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว
หนา ว
นกแก้ว
หนาวแล้วหนาวแล้ว
สิหนาวบ้างหรือไง ตัวอ้ายคิดฮอดเด้อ เอาผู้ใด
ลมหนาวพัดมา
แต่งสุด
แล้ว
คู่เลยน้อง
หนาวแล้วหนาวแล้วละนะ
บ้านพูนผลสร้างค่าย เราเฮ็ดบ้านให้พอแล้วคักนะ
อืม ตั้งไป
สำนักงานทนายความตั้งเอาไปข้างหน้าเลยเนาะ
อืม อืม
นักแล
อืม
งานบ่ค่อยหลาย
อืมอืม
โอ้แก้วมังกรเขาเนาะ
อืม
แม่เลยเนาะ บ่ได้มากเลยเนาะ
หือ อิหยังก็
แก้วมังกรคือบ่ได้มาก รถผู้ใดนั่นเนี่ย
บ่แม่นยามมันบ่
รถผู้ใดคันนี้วะ
ลงไปถามมึงติ
ว่า
เออ
รถผู้ใดนี่
จอดลงไปถามมึงเลย
รถผู้ใดวะ Mazda เอ้ย Honda City เอ เอส เอ เอส เดินแม่
อือ
ความเร็วสูง
บ่
บ่ถามแล้ว
เดี๋ยวเราอันนั้นเราค่อยเปลี่ยนค่าย
อ่าหมดอันนี้ก็ต้องค่อยต่อ เอ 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 ส
ค่อยเปลี่ยนค่าย
เออเป็นค่ายเพราะอันนี้มันความเร็วบ่สูง
ย้ายค่ายใหม่
ย้ายค่าย ย้ายค่ายย้ายค่ายนะครับเออย้ายค่ายเด้อ เอาก็ เอาดากไปเนาะ นกน้อยเจ้าบินไปแห่งไหนนกเจ้าบินไปแห่งไหนกลับตกเลย สองสองแฟนแดนดินอีสาน อ่ะอีแม่ลงไหนวะเนี่ย ลงได้แม่นะ
ลงบ่ได้แล้ว
ลงเด้อลงเด้อ
บ่ลงแล้ว
ลงไปคลิปได้บัด
อ่าฮอดบ้านแล้วจ้ะเดี๋ยวลงก่อนเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ทำรั้วทำรั้ว ใส่เหล็กแล้วใส่เหล็กราวบนแล้ว นี่คือการทำรั้วใส่เหล็กราวบน
ลุง อันไล่เสียวไปข้างนอกให้ไปข้างใน ไล่มันน่ะ นี่แล้ว แดง ถอดได้บ่ถอดขึ้นมา ถอดได้บ่นี่
ถึงเอาผ่าแทนเอาตีเล็ดปากเข้าไปเอา
บ่มันนั่นได้อยู่ได้ล่ะต่อเอามันได้อยู่
ไม่ให้เรามาผมคนเนี่ย
หอดได้
เราไปยัง
นะ
หอดบดบดบดนั้นเลย
นะ
บดถึงบดนั้นได้บดตายตายได้
เหลือกายเดี๋ยวเขาต่อเขา
นี่ยังวะเนี่ย จะเป้าเม็ดเดียวกันเนี่ยใกล้เลยจะเป้าทาน
บ่ได้สอดขึ้นมาบ่ได้เลย
นะ
ใจเย็นพ่อโอ้เจ็บ
สอดขึ้นมาบ่ได้เลย
บ่แม่เขาต่อกันเขาตัดแค่นี้แม่นี่
ต้องสอดตัวนี้ เออได้ถ้าตายแค่
ต่อตัวพุ่นมาแม่ โอ้ยนี่ก็ บ่บ่บ่ถูกกัน โอ้ตัวนี้คือเกิน
อัน เว้าภาษาเดียวกันอยู่หั้นคุยกันบ่รู้เรื่อง
ใส่ใส่เลยพ่อ
ฮะ
ใส่เลย
ไม่ใช่บ่
เออ แม่นพอดีเลยครับ
มาแม่ ว่าตามตึก
ตำตึกเอานิ้วเจ้าของรองรับไว้พร้อมติ จุด ห้ามเยี่ยวใส่นะ แฮะ ไปควัดที่หยังอันนี้ผู้นึงเอาใต้ถมไว้น่ะ อ้าว
บ่ครับไปต่อ ตัวนี้ ต้องมันเป็นทำได้ถูกเลย
ตอนเฮาสั่งนี่เฮาเฮาบอกให้เขาเจาะรูไว้พร้อมบ่เสาเนี่ย
อืม
เฮาสิเอาแบบใดเฮาต้องบอกเขาเจาะเลยติ
ว่า ไปที่บ่
อืม หอดนี่คือเก่าพอหอดกันห้องเก่าคือเก่า
มันมาฆ่าเขาเป็นหลุมเลย
นั่นแหละ
เป็นคู่เป็นคู่งัว ไม่ค่อยน้อยตัวนี้ ไปจริงไปอยู่นะ เนี่ย ใส่หมุนเราว่ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามดอน
ดูงอกนะ ขา
แฟมิลี่นะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ
บุญมาเลยเออ